เรามาดูคำว่า
Hvor.
จะออกเสียง ควอร์แปลว่าอันไหน สิ่งไหน คนไหน หรือว่า คิดว่า ว่าจะ คำจะผันไปตามคำนามนะคะ อย่างเช่น เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ
Hvor tvíburinn er stærri?
แฝดคนไหนใหญ่กว่ากัน เราสังเกตนะคะ tvíburinn เป็นเพศชาย เพราะฉะนั้นคำก็เลยเป็นเพศชายด้วย
Hvort barnið er eldra?
เด็กคนไหนที่อายุมากกว่า คำว่าเด็กนะคะ barnið เป็นเพศรวม เราก็เลยใช้นะคะคำถามคำว่า hvort เพศรวม ก็จะใช้แบบนี้ ถ้าเพศชายใช้แบบนี้ เพศรวมใช้แบบนี้ เพศหญิงใช้แบบนี้
Hvor er frekari, Elín eða Da?
ใครงี่เง่ากว่ากัน แอลีน หรือว่าดา คำตรงนี้นะคะเป็นคำถามถึงคนคนเดียวว่าใครงี่เง่ากว่ากันคำถามนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเพศหญิงก็เลยใช้ตัวนี้นะ
Hvor strákurinn gerði þetta?
เด็กผู้ชายคนไหนทำมัน อยู่ในช่องที่หนึ่งนะคะคำนี้นะ
Hvorn pennann vilt þú fá? Rauða eða svarta?
คุณต้องการปากกาด้ามไหน สีแดง หรือว่าสีดำ นักเรียนสังเกตนะคะ ตรงนี้เป็นคำว่า hvort จะอยู่ในช่องที่2แล้ว เพราะว่าเรากำลังพูดถึงนะคะ พูดถึงปากกาด้ามนี้ ปากกานะคะ ซึ่งเพนนั้นจะอยู่ในช่องที่2ก็คือพูดถึงอยู่ พูดถึงปากกาด้ามเนี้ย ปากกาด้ามไหนล่ะ ที่คุณต้องการน่ะนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะ
Hvorn pakkann viltu fá?
คุณจะเอาของขวัญกล่องไหน ประโยคนี้ก็เหมือนกันนะ pakki เป็นเพศชายนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ในช่องที่2คำ เพราะว่าคำนามผันมาอยู่ในช่องที่2จาก pakki ก็จะเป็น pakkann ที่เจาะจงนะคะ
Hvort finnst þér betra, lakkrís eða súkkulaði?
คุณชอบอะไรมากกว่า ลักคริสหรือว่าช็อกโกแลต นักเรียนสังเกตนะคะ ลักคริสช็อกโกแลตเนี่ยจะเป็นคำในเพศจะเป็นคำนามเพศรวม เพราะฉะนั้นคำถามที่ใช้มาคำว่า hvort ก็ต้องเป็นคำถามของเพศรวมนะคะ อย่าลืมนะ
Mér finnst súkkulaði betra.
ฉันชอบช็อกโกแลตมากกว่า
Hvor er betri, Volvo eða BMW?
คำนี้เป็นคำถามของเพศชายนะคะ เพราะว่าคำนามเนี่ยเป็นเพศชาย รถเนี่ยเป็นเพศชาย รถอะไรดีกว่ากันระหว่างรถวอลโว่กับ BMW
Veistu hvort pabbi borgaði?
คุณรู้ไหมว่าพ่อจ่ายเงินไปหรือยัง
Veistu hvort yfirmaðurinn minn sé mættur í vinnu?
คุณรู้ไหมว่าเจ้านายตรงนี้ตกคำว่าของฉันนะคะ เพราะว่ามันจะมีตัวคำบุรุษสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของตรงนี้นะคะ คุณรู้ไหมว่าเจ้านายของฉันเข้ามาทำงานหรือยัง ถ้ายังไงนักเรียนก็แก้ในหนังสือเองด้วยนะคะ
Veistu hvort Úm ætlar að koma með okkur?
คุณรู้ไหมว่าอุ้มจะมากับพวกเราไหมน้องอุ้มไปกับพวกเราไหม
Veistu hvort hún komi í vinnuna á morgun?
คุณรู้ไหมว่าหล่อนจะมาทำงานพรุ่งนี้ไหม
Veistu hvort það snjói á morgun?
คุณรู้ไหมว่าพรุ่งนี้หิมะจะตกไหม เราจะใช้ในประโยคมาว่า คือเราจะใช้เหมือนกับว่าคุณรู้หรือเปล่า คุณรู้ไหม เราก็จะ veistu hvort นะคะ มีตัวเทียด้วยนะ เรามาดูคำว่า
Hver?
Hver แปลว่าใครคำถามคำนี้นะคะ ก็จะผันช่องเหมือนกันนะคะ เพศชายในรูปของเอกพจน์ ก็คือคนเดียว เพศหญิง เพศรวม แล้วก็จะอยู่ในรูปของพหูพจน์ คือหลายคนจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วตอนหลังเราค่อยมาผันกันนะ แต่วันนี้ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนิดหน่อยนะคะ
Hver er að dingla?
ใครกำลังกดกริ่งบ้าน ประโยคนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เราก็ใช้คำว่า hver เพราะยังไงก็เหมือนกันอยู่แล้วนักเรียนสังเกตนะคะ ยกเว้นเพศรวมถึงจะใส่ตัวเทียเข้าไปนะ
Hver er að koma?
ใครกำลังมา
Hver ertu?
คุณคือใคร
Ég er konan hans Jóns.
ฉันเป็นภรรยาของโยน
Hver er veikur í dag?
ใครไม่สบายวันนี้หรือว่าวันนี้ใครไม่สบาย
Hver er hjá þér?
ใครอยู่กับคุณ
Hver er tilgangur lífsins?
อะไรคือเป้าหมายของชีวิต
Hver á að nudda?
ใครจะเป็นคนนวด
Hver á að vaska upp?
ใครจะต้องเป็นคนล้างจาน
Hver á að taka til?
ใครจะต้องเป็นคนเก็บกวาด
Hver á að vinna núna?
ใครจะต้องทำงานตอนนี้
Hver á að keyra?
ใครจะเป็นคนขับรถ ใครจะเป็นคนขับ
Hver á að vinna hérna?
ใครจะต้องทำงานตรงนี้
Hver á að kenna?
ใครจะเป็นคนสอน
Hver er að tala?
ใครกำลังพูด
Hver er að koma?
ใครกำลังมา
Hver er að öskra?
ใครกำลังตะโกน Öskra
Hver er að kvarta?
ใครกำลังบ่นอยู่ Kerlingin er að kvarta ผู้หญิงแก่ๆกำลังบ่นอยู่ เรามาดูในช่องsorry ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าคำถามเนี่ยจะตามหลังด้วยคำกริยา að vera นะ หรือถ้าเกิดคำถามจะตามหลังด้วยคำกริยานะคะเลยก็จะใช้อีกแบบหนึ่ง หวังว่านักเรียนคงสังเกตเห็นนะถ้าหลายคนก็ถ้าเป็นบุคคลที่สองก็ ertu แล้วเรามาคุยกันอีกทีในคลาสเรียนนะคะ เรามาดูคำต่อไปค่ะ
Hvernig?
ออกเสียงชัดๆ hvernig เมื่อเราเป็นแล้วก็จะเป็น hvernig แต่ถ้าเราฝึกออกเสียงช้าๆก่อน hvernig แปลว่าอย่างไรยังไงแบบไหน
Hvernig á ég að hjálpa þér?
จะให้ฉันช่วยคุณอย่างไร
Með því að ráðleggja þér.
โดยการให้คำปรึกษาคุณ Að ráðleggja
Hvernig líður þér á Íslandi?
คุณรู้สึกอย่างไรที่ประเทศไอซ์แลนด์
Mér líður vel.
ฉันรู้สึกดี
Mér líður líka vel.
ฉันก็รู้สึกดีด้วยคำว่า líka ตัวนี้ก็คือด้วยนะคะ also ภาษาอังกฤษ
Mér finnst gaman á Íslandi.
ฉันชอบไอซ์แลนด์
En það er kalt á Íslandi.
แต่ว่าที่ไอซ์แลนด์อากาศมันหนาว
Það er skemmtilegt.
มันสนุก
Hvernig kanntu við þetta land?
คุณรู้สึกอย่างไรกับประเทศนี้
Ég kann vel við mig á Íslandi.
ฉันรู้สึกดีที่ประเทศไอซ์แลนด์
Ég kann illa við mig á Íslandi.
Illa ก็คือฉันรู้สึกไม่ดีที่ประเทศไอซ์แลนด์
Hvernig líður þér á Íslandi?
คุณรู้สึกอย่างไรที่ไอซ์แลนด์ คุณรู้สึกอย่างไรที่ประเทศไอซ์แลนด์
Mér líður vel.
ฉันรู้สึกดี
Mér líður ekki vel á Íslandi.
ฉันรู้สึกไม่ดีที่ประเทศไอซ์แลนด์
Hvernig líður þér í dag?
วันนี้คุณรู้สึกอย่างไร
Mér líður ekki vel í dag.
วันนี้ฉันรู้สึกไม่ดี
Ég er alveg að kafna.
ฉันหายใจจะไม่ออกอยู่แล้ว
Af hverju ertu að kafna?
ทำไมคุณถึงหายใจไม่ออก
Af því að ég er reið.
เพราะว่าฉันโกรธ
Af því að ég er kvefuð.
เพราะว่าฉันคัดจมูก อย่าลืมนะคะ ถ้าผู้ชายก็ reiður ถ้าพูดตรงนี้ก็จะเป็น kvefaður
Ég er með hósta.
เพราะว่าฉันไอหรือว่าฉันคือฉันมีไอ คือว่าฉันไอ ประโยคนี้จะแปลแบบนี้มากกว่านะคะ ถ้าเราใช้คำว่าเพราะว่าเราต้องใส่คำว่า af því Af því ég er með hósta.
Hvernig hefur þú það í dag?
วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง
Ég hef það gott.
ฉันสบายดี
Ég hef það ekki gott.
ฉันไม่สบาย
Af því ég er stressuð í dag.
เพราะว่าฉันเครียด เครียดตื่นเต้นแบบยุ่งเหยิงไปหมด
Ekki vel. Ég er reið og það er vesen í vinnunni.
ไม่ดี ฉันโกรธ มันมีปัญหาที่ทำงาน
Hvernig líkar þér við okkur?
คุณรู้สึกอย่างไรกับพวกเรา ซึ่งถ้าเราจะถามกับคนคนเดียวกับตัวเราเองก็จะ
Hvernig líkar þér við
มี
mig?
ก็คือคุณรู้สึกอย่างไรกับฉัน แต่ถ้ากับเขาผู้ชายเราก็จะบอกว่า
Hvernig líkar þér við hann?
เขาผู้ชาย ถ้าผู้หญิงอะ
Hvernig líkar þér við hana?
กับหล่อน ซึ่งคำเหล่านี้นะคะ จะเป็นคำบุรุษสรรพนามที่ผ่านช่อง ซึ่งจะอยู่ในช่องที่2ทั้งหมดเลยนะคะคำเหล่านี้ และให้นักเรียนสังเกตคำว่า líkar นะคะ ก็คือแปลว่าชอบหรือไม่ชอบ like ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งจะต่างกับคำที่ครูสอนมาแล้วจากข้างบนที่ว่า líka líka ก็คือด้วย ต่างกันนะคะคำนี้จะต้องมีตัว r ชอบหรือไม่ชอบนะคะ
Bara vel.
ก็ดี
Ekki vel.
ไม่ดี
Hvernig líkar þér að kenna okkur?
คุณรู้สึกอย่างไรกับการสอนพวกเรา?